ชิลไลฟ์ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญชิดาภวยักษ์ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์ส อายุ ยี่สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะครุศาสตร์เอกวิชาภาษาไทยค่ะ
ชื่ออายตาค่ะพัฒนสารชูตอนนี้เรียนอยู่ปีสามคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมสาขาการจัดการการท่องเที่ยวและบริการค่ะ
ตอนนี้ก็ทำงานเป็น พี จี ช้างค่ะ เพราะว่าทางบ้านขาดรายได้ค่ะ แล้วก็อยากสร้างอยากหารายได้ให้ครอบครัว แล้วก็อยากส่งตัวเองเรียนด้วย แล้วอีกอย่างมันเป็นงานที่แบบเวลาเลิกเรียนแล้วก็สามารถทำได้ด้วย แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบไม่เครียดดีค่ะ
เลิกงานกี่โมงอะตอน
เลิกงานตีหนึ่งค่ะ เข้างานหนึ่งทุ่มเลิกตีหนึ่งค่ะ เรียนมันก็เครียดค่ะ แล้วก็พอได้ไปทำงานมันก็ได้เจอเพื่อนๆ ก็เลยทำให้มีความสุขแล้วก็สนุกอยากทำงานไปกับมันค่ะ
อื ม
ก็คิดอยู่เสมอว่าไม่มีใครเก่งกว่าใครอยู่ที่ใครถนัดสิ่งใดมากกว่ากัน ก็ถือคตินี้ค่ะ พูดได้ทุกเรื่องเหรอ
ได้พูดเรื่องไปเลยก็ได้
ก็แฟนนอกใจค่ะ แบบว่าแต่ก่อนน่ะ ก็จะมีแฟนเขาแบบ support แล้วก็หารายได้ให้เรา แต่ว่าพอแบบเราโดนเขานอกใจเงี้ย เราก็เลยคิดว่าความรักมันไม่มั่นคง แล้วก็มันไม่มีใครที่จะเลี้ยงเราไปได้ตลอด เราก็ต้องตั้งหลักด้วยตัวเองให้ได้ค่ะ ก็ด้วยความที่หนูเป็น พี จี ช้าง คนเขาจะคิดว่าหนูเป็น พี อาร์ เป็นแบบคนชงเหล้าหรือเป็นแบบเด็กอะไรแบบนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ พี จี ก็คือมีหน้าที่แบบไปเชียร์เบียร์เฉยๆ แต่ว่าปัญหาที่เจอก็จะมีแบบผู้ชายมาแตะเนื้อต้องตัวมาจับก้นจับนู่นจับนี่ อันนี้ก็จะเจอบ่อยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิง ก็จะมีแบบลูกค้าผู้หญิงคิดว่าเราจะไปชอบแฟนเขาไปแย่งแฟนเขาประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมรับมือได้เนาะ
รับมือได้ค่ะ อยากเป็นข้าราชการค่ะ เพราะว่าอยากให้พ่อแม่สบาย อยากให้ครอบครัวสบาย เพราะว่าข้าราชการมันก็สามารถเบิกบำเหน็จบำนาญได้ แล้วก็เวลาแบบพ่อกับแม่เจ็บป่วยเงี้ยก็รักษาฟรี แล้วก็อยากอีกอย่างหนึ่งก็อยากเป็นนักร้องค่ะ อยากสานฝันให้ตัวเองให้มันสำเร็จ
รู้สึกว่าตอนเด็กๆก็อยากจะเป็นอ่าแอร์โฮสเตสอยู่แล้วก็เลยอ่ะลองเลือกสาขานี้ดูเผื่อจะตรงตามที่ชอบไปได้ไกลอะไรอย่างนี้
อ๋อก็คือสาขานี้มันมันมันต่อยอดไปถึงไปแอร์ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยังไงอ่ะ
ก็อย่างเราชอบภาษาใช่ไหมแล้วก็ชอบคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แต่งยูนิฟอร์มสวยๆด้วยเงินเดือนก็สูงสวัสดิการก็ดีก็เลยรู้สึกว่าเอออาจจะชอบ ถ้าให้ตอบตามจริงก็ไม่ได้เลือกที่นี่แต่ว่าตอนแรกติดลาดกระบังแต่ว่าด้วยความที่พี่ชายติดการบินไปแล้วค่าเทอมมันสูงก็เลยเสียสละเรียนที่นี่แล้วกันค่าเทอมไม่แพงช่วยแม่อย่างนี้
อืม ค่า เรารู้สึกน้อยใจไหมที่แบบว่าอ่ะตัวเองก็มีที่ที่อยากไปเหมือนกันแต่ว่าแบบต้องมาอยู่
ช่วงแรกๆก็มีน้อยใจแต่ว่าพอแบบ เราได้มารับรู้เกี่ยวกับพวกรายรับรายจ่ายแม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ แบ่งเบาแม่อะไรแบ่งเบาแม่ได้ก็แบ่งเบาไปก็เลยไม่ไม่คิดอะไรแล้วตอนนี้ ก็ถือซะว่าเป็นการลงทุนแล้วกันพี่ชายเรียนแพงเรียนหนักแต่ว่าจบมามันหน้าที่การงานมันมั่นคงแล้วเงินฐานเงินเดือนสูงจบมาปุ๊บมันมีก็ทำงานตรงกับสายการบินสนามบินเลยก็เลยว่าเออก็ลงทุนกับพี่ชายไปแล้วกันแต่เราก็ไปทางของเราเอง ได้เดือนละสองพันถึงสามพัน
ถ้าถ้าให้พูดจริงสองถึงสามพันต่อเดือนอ่ะมันก็น้อยนะแบบเออ
น้อยมากสำหรับเด็กมหาลัยใช่ถ้าถ้าถ้าสมมติไม่ใช่คนเที่ยวกลางคืนก็ไม่พออยู่ดีอะ
ใช่ เออ
แต่ก็ก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะจะใช้อะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีกอะแบบใช้จ่ายตามอำเภอใจไม่ได้
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามันมีบางเดือนที่สมมติว่ามันไม่พอจริงๆอ่ะใน
ขอเพิ่มได้แม่แม่ให้ขอเพิ่มได้ตลอดแต่เลือกที่จะไม่ขอเอง
อ๋อ
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ขอ
หรือว่าไม่ได้ทำเลย
ไม่มีเลยแม่ไม่ให้ทำงานพาร์ทไทม์ด้วย
ก็คือ ไม่ให้ทำด้วยเหรอ
ไม่ให้ทำแม่บอกว่าไม่พอให้ขอเพราะจริงๆที่บ้านไม่ใช่ไม่ได้ฐานะยากจนหรอกแต่แค่
อืม
เหมือนเราขี้ถี่ขี้งกอะเพราะว่าแบบก็เห็นแม่ค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออช่วยช่วยแม่ไงประหยัดตังค์ก็เลยเลือกที่จะแบบบางทีก็ไม่ขอนานๆทีขอเพิ่มมากกว่าส่วนมากก็พอ
แต่ว่าพี่อยู่ที่นู่นพี่ก็ไม่ได้ทำแบบว่าทำอะไรเสริมเหมือนกันใช่ไหม
มีมีมีทำเสริมบ้าง
อ่ะแต่ว่าพี่ทำได้แต่ว่าไอไม่ให้ทำแบบว่าแม่ไม่ให้ทำแต่ว่าให้พี่ทำได้เหรอ
เออ ใช่
พี่ทำอะไรอ่ะ
บางทีก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเป็น feel แบบเป็น feel งานที่ทำวันเดียวจบเขาเรียกว่าอะไรนะ fast fast work ใช่ไหมเออเป็น feel ทำวันเดียวจบบางทีก็ไปเป็นพนักงานอะไรสักอย่างของคอนเสิร์ตนี่แหละเป็น feel ตรวจบัตรเข้าอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ถามว่า happy ไหมมันก็ไม่ได้ happy ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกบางทีแบบเพื่อนชวนไปกินจิวชวนไปกินหมูกระทะอะไรเงี้ยก็เป็น feel แบบ เออเดี๋ยวต้องมีค่าใช้จ่ายนี่ไปกินยังไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันคิดมันต้องคิดไปหลายทบแบบมันก็เลยแบบ
เออเออเออ
นะ เนี่ยอยู่มาปีสามแล้วเพิ่งได้กินหมูกระทะเพื่อนครั้งแรก เมื่อ
พูดดีๆ
เมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อน <laughs> วันเกิดเพื่อน จริงๆเออปกติแม่แม่จะไปกินกับแม่
<laughs> จริงเหรอ
ถ้าแม่มาหาก็ไม่ไปกินเพราะมันมันก็ใช้จ่ายเยอะ
อืม
ไม่ขายมากแอบ ใช้ชีวิตดีกว่านิดหน่อยไปกินแบบว่าราเมงบ้างซูชิโร่บ้าง
อ่า แต่ว่าก็อย่างว่าเขาก็เขาก็มีพาร์ทไทม์เพิ่มเติม
อ่าใช่ใช่บางที
ไปคิดบ้างไหมว่าแบบอ้าวแล้วทำไมคนที่ได้ไปเรียนที่ที่ดีกว่า
อืม
ไม่ใช่อายแต่ทำไมต้องเป็นพี่อย่างเงี้ยเคยคิดปะ
เคยแต่ก็รู้สึกว่ากายพี่ชายชื่อกายเนาะกายมันมีศักยศักยภาพมากกว่ามันมันน่าจะไปได้ไกลกว่า ส่วน ตัวเองก็ ไม่เชิงย่ำอยู่กับที่แต่มันก็มันยังพัฒนาตัวเองได้ไม่สุดอะ เดี๋ยวอนาคตค่อยคิด
ก็เลยเป็นเราที่เสียสละเนาะ
อืมรู้สึกว่าทุ่มรู้สึกว่าลงทุนกับกายน่าจะคุ้มกว่า
ใช่
ส่วนเราเดี๋ยวค่อยๆค่อยค่อยหาทาง
ค่อย
กระตึบกระตึบไป ก็ตอนเด็กๆคิดว่าอยากเป็นอะไรโตมาก็ได้ทำหมดทุกอย่างแล้ว
ๆนี่ ต้องงี้ดีวะ อะไรอะ
แล้วถ้าวันหนึ่งมีคนบอกว่าไม่เหมาะกับการเป็นแอร์
เออถ้าหนึ่ง
เขาเอาอะไรมาตัดสินกัน ถ้าบุคลิกมันเปลี่ยนได้เห็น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 แต่งตัวเงี้ยบุคลิกอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนเป็นแอร์ดูกระโตกกระตากอะไรเงี้ยแต่ตอนเรียนจริงๆอ่ะเรียนอยู่คณะแต่งตัวเนี้ยบ ตรงระเบียบหมดบุคลิกก็ดี แต่อยู่ข้างนอกมันก็จะ relax บ้างอะไรเงี้ย ส่วนความสามารถก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจะโดดเด่นในคณะอยู่ การเรียนก็ไม่ไม่ไม่แย่เลยล่ะ
เออ
ก็เลย คิดว่าน่าจะน่าจะไปได้ไกลอยู่ ตอนแรก ก็ก็ก็คิดอยู่ว่าถ้าติดลาดกระบังจะอยู่ยังไงรู้สึกว่าอ่ะเพื่อนก็ติดลาดกระบังอีกคนนึงเห็นมันเรียนแล้วรู้สึกว่าเราติดลาดกระบังไอ้คณะศิลปศาสตร์ก็ feel เหมือนเอกอิงอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าเออเห็นเพื่อนเรียนเอกอิงหลายคนรู้สึกว่า มันมันลงลึกอังกฤษเกินอ่ะคือเราไม่ได้อยากไปทางภาษาขนาดนั้นเราชอบงานมันอีคณะท่องเที่ยวอ่ะมันมีงานบริการมันได้ไปเที่ยวบวกเข้ามาด้วยมันก็เลยทำให้แบบเออมันสนุกแต่ถ้าเรียนแบบภาษาอย่างเดียวเลยอ่ะมันน่าเบื่อ มันลงลึกเกินอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต่อหน้าที่การงานขนาดนั้นอ่ะ แอร์มันก็ไม่ต้องไปรู้แบบว่า
มัน
ลึกอะไรขนาดเด็กเด็กเอกอิงอ่ะอืม
ใช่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 
ก็เลยว่าเรียนนี่ก็โอเคก็ท่องเที่ยวเพราะว่าท่องเที่ยวมสก็เด่นก็ดังอยู่พอๆกับสวนดุสิตอะ
ก็อยากบอกตัวเองว่า ไม่ต้องไปอิจฉาชีวิตคนอื่น เพราะว่ายังไงตอนเราโตเราก็สามารถหาสิ่งที่เราอยากได้ ได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็ทำอะไรก็คิดดีๆแล้วกันพ่อแม่กว่าจะหาตังค์มาได้อ่ะอย่าใช้ชีวิตแบบไม่มีไม่ไม่วางแผนอ่ะ คิดเยอะ
อ่ะถ้าเกิดว่าจบไปแล้วเนาะเฟิร์สเรียนครูใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วจบไปแล้วได้รับราชการ แบบว่าเออได้เป็นครูตามที่เฟิร์สแบบว่าอยากจะเป็นแล้วเฟิร์สยังจะทำงานเสริมตรงนี้อยู่ปะ
หนูก็จะตัด อาชีพ พี จี ออกค่ะ เพราะว่า มันก็ดูไม่เหมาะไม่สมควรเท่าไหร่ถ้าเราจะเป็นครูไปด้วย
อืมอืม
แต่ว่าก็ยังจะสานฝันการเป็นนักร้องต่อไปค่ะ ก็อาจจะมีการร้องเพลงควบคู่ไปด้วยเหมือนเดิมค่ะ
อืม
แต่ว่าแค่ตัดอาชีพที่เป็นแบบ พี จี เวียช้างออก เพราะว่า มันอาจจะเสียภาพลักษณ์ในมุมมองของครู
อืมก็ไปโฟกัสที่ครูมากกว่าเนาะ
ค่ะ
ๆรู้สึกเหมือนรายการปลดหนี้สักอย่าง
ไม่เราคิด
ชิลไลฟ์ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา